ตอนเล่นเป็นพระเจ้า จ้าจ้าไอ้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  โอ้ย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 
เป็นอะไรไปร้องเสียงดังเลยอะ
อยากอยากอยากเออ
ปวดท้องหรือว่ายังไงกันฮะ
เอออยากกินแป้งทอดจังเลยโถ่อยากกิน
เป็นไงบอกหน่อยที่ อะ อะไรเหรอฮะ
โอ้ย ฉันไม่ได้กินแป้งทอดมาตั้งสามวันแล้วอะ
เฮ้ย
จะออกไปซื้อนะ
โถ่เอ้ย
โอ้ก็มีอยู่แค่สิบเยนนะแค่นี้จะซื้อได้ไงเล่าไม่พออะ ไม่ไหวอะไม่เอาแบบเนี้ยมีอีกมา
ก็
โอ้ย
โห ก็อยากจะช่วยอยู่หรอกนะแต่ว่าฉันก็มีแค่สิบเยนเหมือนกันฮะ
เอ้ยไม่นะไม่นะถ้าหากไม่มีแป้งทอดจะมัน
อ่ะ โอ้โห
ต้องตายอะต้องตายแล้ว
เวอร์ไปแล้วมั้งแบบเนี้ย
อ๋อจริงสินึกออกแล้วใช้นั่นก็สิ้นเรื่องแล้วนี่นะ
ฮะ อะไรเหรอ
เครื่องเล่นเป็นพระเจ้า
อืม
ถ้างั้นนะโนบิตะช่วยเป็นพระเจ้าให้ทีนะ
ฮะ
อันนะอ่ะอ่ะ
ฮะเอา
อ่ะแล้วก็ใส่เงินทำบุญลงไปนี่อ๊บอ่ะ ฮะ ได้ได้โปรดเถิดขอให้ลูกช้างได้กินแป้งทอดด้วยเถิด
ฮะ เปล่งแสงแล้ว
อ่าตอนนี้ละ
ฮะ
รีบพูดแล้วก็สิว่าจะสมหวังดังปรารถนาแล้วพูดเลย
จงสมหวังดังปรารถนา
ตายจริง ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฮะ
<laughs> ได้แล้ว
อืม
แม่ครับเขาให้อะไรมาเหรอ
เห็นบอกว่าเป็นของหวานนะจ๊ะ อุ้ยให้แป้งทอดมาเยอะขนาดนี้เชียว
โอ
โอ้โห้
ยสุดยอด
เห็นมาเห็นมาเห็นมา
เนี่ย อืม
อืมจะ
อืม
ของชอบของชอบ
อืม อืมนี่ขอพรแบบไหนก็เป็นจริงได้อย่างนั้นเหรอ
ถ้าเป็นความต้องการส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเลยนะ ถ้าขอให้ตัวเองเป็นนายกอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้อะตีใหญ่ไปอะอืม จะ อ๋อ
ขอให้ได้เงินค่าขนมหนึ่งล้านเยน
เอ้ย เอ้ย
หืม อ้าว ไม่เห็นเปล่งแสงเลย
ใส่เงินทำบุญแค่สิบเยนแต่จะเอาตั้งล้านเยนเนี่ยเหรอ
อ๋องั้นลดเหลือแสนเยนก็ได้ อ๋อก็ยังไม่เปล่งแสงอีกอ่ะงั้นพันเยน หน่อยงั้นร้อยเยนเอา
อ่ะ จงสมหวังดังปรารถนา
ชัยโย ร้อยเยนร้อยเยน
อืม ฮะ
ค่าขนมร้อยเยนครับ
ทำไมเหรอ
เอา ขี้โกงนี่นะคืนสิบเยนมาเลยนะจะบ้า เอ้ย เจ็บมาก ฮะฮะ มีเหรียญร้อยเยนตกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ <laughs>
ฮะ
ฉันจะออกไปช่วยผู้คนในโลกนี้ให้สมปรารถนา
เอาอีกแล้วนะอย่าทำอะไรประหลาดประหลาดก็แล้วกัน
เฮ้ยสบายมากนะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวก่อนฉันขอไปด้วย
โนบิตะเป็นพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกทดสอบดูได้เลย
ใส่เงินทำบุญลงในนี้เลยสิ
อ๋อเข้าใจแล้วจ้า อืมสิบเยนคงจะพอเนาะ เอาละขอให้หนูได้พบคุณแกรี่วอเตอร์ได้ลายเซ็นแล้วก็จะได้จับมือกับเขาด้วยเถอะ
แกรี่เหรอ
เขาเป็นดาราฮอลลีวูดที่ดังมากเลยจ้ะฉันดูหนังของเขาทุกเรื่องเลยอะ
อ๋อ
อืมอืม โอ้โห แบบนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
ฮะเปล่งแสงแล้ว จงสมหวังดังปรารถนา ฮะ
อ๋อ ค่ะ ฮะคุณแกรี่วอเตอร์
คุณหนูครับขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับผมทนไม่ไหวจริงๆแล้ว
โอ้ยทางทางทางโน้นค่ะทางโน้น
มันประชิดเข้ามาแล้ว มันมันจะออกมาชมโลก
เฮ้ย
โอ้โหวิ่งจุดเลย
แล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อยากพบกันแบบโรแมนติกมากกว่านี้หน่อยนะเนี่ย
โอ้ยแค่สิบเยนจะเอาอะไรนักหนาแล้ว
เออนะ แค่ได้เจอเขาก็สุดยอดแล้วล่ะ
นั่นสินะ
อ๋อ thank you thank you หลายเด้อขอบคุณมากๆเลยนะครับผมชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆผมแอบมาเที่ยวเป็นประจำเลยครับ
อ่ะค่ะค่ะ ช่วยเซ็นชื่อบนนี้กับขอจับมือหน่อยนะคะ
โอเคโอเค
เฮ้ย
เสร็จแล้วรับรองว่าอ่านไม่ออก
อ๋อ ดีใจจังเลยค่ะ
ให้เป็นพระพระเจ้านะเนี่ย
เป็นเพราะของวิเศษต่างหากเล่า
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
ขอบพระคุณพระเจ้ามากค่ะ
<laughs> พอเป็นพระเจ้าแล้วรู้สึกดีชะมัดเลย แบบนี้ทุกคนคงรู้สึกเคารพฉันขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ
อ้าวโทษนะโทษนะไม่ใช่ว่าฉันจะลืมนัดระหว่างเราหรอกนะขอโทษนะมิจังจ๋า
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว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 เอออย่าทำอะไรแผลงๆนะ โอ้มิจังเข้าใจผิดแล้วคนอย่างฉันจะลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเธอได้ยังไงกันเล่า
อ๋อเนาะ มีใครที่ลำบากบ้างไหมนะ ฮะ
อ๋อ
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับหนุ่มน้อย
ยา ตกใจตกใจโถโถอี เฮ้ยโถเอ้ยโนบิตะเอ้ยลอกเหรอไปทางโน้นเลยไปชิวชิวชิว
ถ้ามีเรื่องกลุ้มก็พูดออกมาได้สบายใจเลยนะครับ
ผลสอบวันเนี้ยฉันได้เก้าสิบคะแนนน่ะ
นี่ น่าอิจฉาจังฉันได้แค่สิบคะแนนเองอ่ะ
สำหรับโนบิตะแค่นั้นก็คงพอแล้วล่ะ
หน่อย
แต่แม่ของฉันบอกว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้ร้อยคะแนนเต็มจะไม่ให้เข้าบ้านเลยอะ
อย่ากังวลไปเลยลองขอพรต่อพระเจ้าดูสิ
ฮะพระเจ้าเหรอ
ใส่เงินทำบุญและขอพรได้เลย
แต่ว่าถึงจะขอพรไปคะแนนสอบมันก็ไม่
พระเจ้าจะให้การช่วยเหลือคนที่เชื่อมั่นในพระเจ้าเท่านั้น
อ๋อจริงเหรอ
จริงสิ
เฮ้ย ต้องใส่กี่พันเยนดีล่ะ
อ๋ออ๋อไม่ต้องมากขนาดนั้นหรอก
เอาหน้าเอาหน้า
เออ
เอา ได้โปรดเถอะครับทำให้คะแนนสอบกลายเป็นร้อยคะแนนทีเถอะครับ
ฮะ จงสมหวังดังปรารถนา
แม่ขอโทษทีนะ
เอ๊ะ เอาคุณครู
คือว่าข้อสอบวันนี้ผู้เฉลยคำตอบผิดไปข้อหนึ่งเลยต้องแก้คะแนนให้นักเรียนทั้งห้องใหม่
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นของเธอไม่ใช่เก้าสิบคะแนนหรอกอืมเนี่ย
ฮะ ฮะร้อยคะแนนเต็มอาชัยโย ขอบคุณมากนะครับพระเจ้า
<laughs> ดีใจด้วยนะ
แม่ครับผมได้ร้อยคะแนนเต็มแล้วครับ
อืม <laughs> เอาละต้องรีบไปบ้านนักเรียนคนอื่นๆต่อแล้วล่ะ
อ่ะอ่ะ ครูครับ ถ้าเฉลยคำตอบผิดหมดทั้งห้องก็หมายความว่าผมได้ยี่สิบคะแนนสินะครับ
เออจริงสิ ต้องขอโทษโนบิตะด้วยนะ
ใช่หรือเปล่าครับ
คำตอบที่เธอตอบถูกเพียงข้อเดียวนะจริงๆแล้วมันผิดนะรู้ไหมเพราะฉะนั้นเธอจึงได้ศูนย์คะแนนยังไงล่ะ
เอ๋ย เออ
เยอะอ่ะ
พระเจ้าดันโชคร้ายซะเอง เฮ้ย รับไม่ได้อะ
ไงโนบิตะ เฮ้ยได้ยินว่านายเริ่มเป็นพระเจ้าแล้วงั้นเหรอ
เออก็นะ
ฉันโดนแม่ไล่ตามอยู่ช่วยปลอดภัยหน่อยได้
เออขนาดกับพระกับเจ้านะดูคำพูดคำจาเขาสิ เอาเป็นว่าใส่เงินทำบุญมาก็แล้วกันแล้วขอพร
เฮ้ยอะไรกันนี่เก็บเงินด้วยอ่ะ
เออจะขอฟรีๆได้ไงอ่ะ
เฮ้ยจุดไม่ได้จ่ายก็จ่ายอ่ะ ทุบบทตัว
ฮะ
ห้าเยน
ห้าเยนเองเหรอน่าเกลียดไปมั้ง
เฮ้ยว่าไงนะเป็นพระเจ้ายังสนใจเรื่องจำนวนเงินเหรอให้ตรงปลองดิถอยเนี่ย
เออ เอ้ย จงสมหวังนะปรารถนา เฮ้ยโหดร้ายชะมัดเลยฮะ มีอะไรตกอยู่ด้วยเนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่มันกระเป๋าตังค์ที่แม่ทำหายไปเมื่อวันซืนนี่นา
ทาเคชิ
โอ้ยแม่จ๋าดูสิดูอะไรผมเจอกระเป๋าตังค์ของแม่ด้วยอะจ้ะ
โอ้เบรกเอียดโอ้ยอุ้ยอุตส่าห์หาเจอจนได้นะ
อืม ดีจังเลยนะแม่จ๋า
เออ นั่นซีดีจริงๆแม่น่ะเดินหาซะทั่วเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ก็ยังชั่ว ดีเหมือนกันนะแม่นะ
เฮ้ยคนแบบนั้นมันน่าจะโดนสวรรค์ลงโทษมากกว่า เออมีใครต้องการขอพรบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นพรแบบนั้นก็สมหวังหมดเลยนะครับ
โอ้ยพระเจ้าโนบิตะครับ
เออเอออะไร มีอะไรเหรอ
อ่ะคือว่าฉันนะมีพรอีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้เป็นจริงอ่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาอ่ะใส่เงินทำบุญแล้วก็ขอพรได้เลย
อ่าอ่าอ่าอุ๊ยนี่ไอ้รูดบัตรไม่ได้เหรอ
จะเอ้ยมันก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วสิ
อ๋องั้นเมื่อกี้นี้ฉันก็ใส่ไปหลายตังค์นะใช้เงินส่วนนั้นไปก่อนละกัน
เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เอ้ยทำไมไม่ได้เราโถ่
อะไร
อะอะเจอแล้ว
อ่ะ หนึ่งเยน งกยิ่งกว่าใจแอนซะอีกตอนเนี้ย
เอาเถอะหน้าเอาไป
เฮ้ย
ขอให้ผมสูงขึ้นอีกสักนิดเถอะครับ
โอ้ แถมยังจะขอพรยากๆอีกอะ
เอ้าก็ไหนบอกว่าพรแบบไหนก็ทำให้สมหวังได้ไงเล่า
อ่ะ เรื่องที่ทำได้กับทำไม่ได้นะมันจะอ๋อ เปล่งแสงแล้ว
ฮะ
จงสมหวังดังปรารถนา
เฮ้ยอะอะฮะ
เออ ฮะ เอ้ย เอ้า ส่วนสูงเพิ่มขึ้นแล้วนี่เห็นไหม
เอ๊ะ อ๋อจริงสิส่วนสูงของฉันเพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ยหัวปูดน่าดีใจตรงไหนกันเล่า นี่เขาเรียกว่าส่วนสูงเพิ่มขึ้นหรือไงหลอกกันชัดๆหน่อยแน่เจ็บใจนะเอาเงินคืนมาเอาคืนมาเจ้า
ขอพรกับเงินแค่หนึ่งเยนมันได้แค่นี้เท่านั้นแหละเออโถ่เอ้ย
จอมโจร นี่เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หน่อยแน่เอามาเอามานี่นี่นี่โนบิตะจำเอาไว้เลยนะเฮ้ย
กลับมาแล้วครับ การเดินช่วยคนนี่ไม่ง่ายเลยแฮะ มีความสุขทำเพลง <laughs> นานๆทีกตัญญูต่อแม่บ้างก็ดีเหมือนกันนะ เงินทำบุญก็ใช้เงินของเราเองนี่แหละ แม่ครับลองขอพรดูสิครับ
จะเล่นกลอะไรเหรอ
ก็แค่ขอพรมาเถอะครับ
นั่นสินะ อย่างน้อยนะก็ขอให้โนบิตะมีผลการเรียนเท่ากับคนทั่วไปด้วยเถอะ
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยแม่ขอพรโหดๆแบบนั้นนะ
เฮ้ยพูดไปทันขาดคำ ฉันไม่รู้ด้วยแล้วนะ อ้ำ
เออ เออ ลุกจากโต๊ะก็ไม่ได้ซะด้วยด
อ้ำไม่สนแล้วอืมอ้ำอร่อย
ิ
จริงๆแล้วนะครับการตั้ง